สวัสดีค่ะมาพอกับสาวโออีกแล้วพี่น้องจ๋าใช้เดียวเหมือนเดิมพี่น้องอ้างบริษัทโอเด็ดตำไส้ตันพี่น้องจ๋า คูโรคีรีปะกิ้งใหญ่นี่แหละพี่น้องเป็นพ่วงบ่ โอ้ยอันนี้ตัดปะโกโดออกน้ำพี่น้องจ๋าได้สิว่ามันยาวโพดโพดมันจะกินบ่ได้ <laughs> เหมือนเนี้กินพร้อมกล้วยพี่น้องจ๋าอยากลองบางเห็นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บ สิเอามากินกับกล้วยพี่น้องอืมมามาสาวๆอะไรอย่าห่างย้ำมาจากพี่น้องจ๋า บาด อันดับแรกก็เอาบักโกโดก่อนจ้ะ มาจ้ะ อืม เปื่อยดีครับ อืม อืม ดอก อืม ดอกผักปังแม่งก็คือซื้อบ่ออก ดอกผักปังจ้ะ ลวกแล้ว อืม อืม เป็นดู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 ในปากพี่น้องเลยอืม มันเป็นอย่าง อันนี้ต้องใช้ถือดอกแก่พี่น้อง มันจะกัดหนัง อืมมา อืมมาเป็นพวง มาจ้ะ อืม แซ่บ ยำกระถินอ่อม อืม เสียดาย อืม อืม เอามาลองเบิ่ง เห็นเขาเจ้ากิน บักมี่ มา ลองกินกับกล้วยอืมอันนี้หน่อยแฝด อืม พันใส่กับข้าวปุ้นพี่น้อง ว้าย สุดยอด แซ่บ กินยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ยตำ บ่มีเบื่อจ้ะ อืม โอ้ยยุงกัดข่อย อุ้ยมาลองเบิ่งพี่น้องครั้งแรกพี่น้องจ๋า กินตำก็กล้วยมาเด้อจ้ะ อือหือ ฝาดฝาด เหมือนเรากินหัวปี แบบเดียวกันเดียวเลยจ้ะ อืม อืมยุ่งกัด กินไปนำต้องยุ่งไปพอ สู่ชีวิตค่ะ อืม อืม ลองมือ อันนี้ดอกผักสาบพี่น้องจ๋า ผมเคยกินด้วยกันแหละ อืม ดอกผักสาบ อืมคุณแม่ตาโตแล้วจ้ะ คุณแม่เริ่มตาโตแล้วจ้ะ มา อืม อืม ขมนิดๆ ออกขมนิดๆ ข้าวโพดอ่อน อืม จะไปกับชิ้นพอ ลูกยุงกะ แซ่บป่วยเลยพี่น้องเออ อืม อืม อืมหวาน หวานแต่กับแซ่บ อืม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  สีไอ อืม กินกล้วยต้องไอ อืม อืมมา หมักหมี ท่านจะเสีย อืม ครั้งแรกเลยพี่น้อง <laughs> มาจ้ะ อืม แก้วเกือบหัก อืม เก๋ฮะอืม รสชาติ มันไม่รสชาติยังเลยพี่น้องจ๋าจืดๆอืม ถ้าบอกว่าข้ามันแก่นี่จะแซ่บอยู่พี่น้องต้องไปหาหน่อยหน่อยก็เนี่ยอืมแซ่บทุกกันมา ย้ำ อืมเสียดาย